สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะพามาชมถนนหมายเลข 2127 นะครับผมช่วงสี่แยกมันปลา นะครับ แล้วก็ ไป ถึงบ้านสำโรงเกียรติแต่วันนี้เรามาชม ให้ชมช่วงที่สร้างใหม่นะครับอันนี้เป็นสร้างใหม่นะครับผมแล้วลายทางก็ใหญ่ขึ้นนะครับผม นี่ครับอันนี้ ถนน นี่ครับผม อันนี้เป็นการสร้างทางที่สมัยใหม่นะครับผม จะไม่ ใช้การ ลอกลาดยางออกเหมือนแต่ก่อนนะครับผมใช้วิธีการเผา ลาดยางให้มันเกิดการเซ็ตตัวใหม่อีกทีหนึ่ง แล้วก็มา ลาดยางทับอีกทีหนึ่งนะครับผม ผมว่าเป็นวิธีที่มันทำได้รวดเร็วครับผม ง่ายขึ้นนะครับผม อันนี้เพิ่งสร้างเสร็จไปเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมเราก็ตีเส้นเรียบร้อยแล้วครับผมเส้นนี้ครับผม เป็นถนนกว้างขึ้นกว่าเก่านะครับผมแต่ก่อนแค่2เส้นจราจรนะครับผม แล้วก็ ไหลทางจะไม่ค่อยมีใหญ่ขนาดนี้นะครับผม แต่ตอนนี้มีใหญ่ขึ้นแล้วครับ นี่เป็นเส้น2127นะครับผม จาก ต้นมันปลาไป สิ้นสุดที่บ้านตระกูลชัยนะครับผม อันนี้ผมจะถ่ายให้ชมช่วงนี้ไปก่อนนะครับผม ก็ทำให้เราเดินทางด้วยสะดวกสบายครับช่วงถนนเส้นนี้ครับผม จะมีไฟ ให้ความสว่าง ทั้งคืนนะครับเส้นนี้ ในอนาคตน่าจะเป็นถนนสี่เลนนะครับผม ผมดูแล้วการระยะทางของเขตทางหลวงยังเหลืออีกที่จะขยายได้อีกนะครับผม ก็ตอนนี้เรา นี่ครับอยู่บนถนนหมายเลข2127นะครับผมช่วง ต้นมันปลาไปถึงบ้านตระกูลชัยครับผม ตรงนี้เป็นบ้าน หนองแรงนะครับผม นี่ครับ แล้วก็จะมี สถาบันการศึกษาตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับผมเป็นอาชีวะนะครับผม ตรงนี้ครับ ถนนโล่งนะครับผมแล้วก็ ไหลทางก็ใหญ่ทำให้การ ขับขี่ได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับผม อาจจะมีเสียงลมเข้ามามั่งนะครับผมก็ขอโทษขออภัยนะครับผม เนื่องจากรถไม่มีแอร์ครับ ใช้ระบบ เปิดกระจกนะครับผม เอา ข้างหน้ามันทำอะไรอ่ะ โอ้โหทาง น่าจะ ไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรครับ กรมทางหลวงนะครับผมเอา แก้ไขทางละ ลอกออกใหม่นะครับผม อะไรเสร็จเมื่อกี้เองนะ นี่ครับผม อันนี้เป็นบ้านที่หน้านี้เป็นหมู่บ้านตระกูลชัยนะครับผม ก็ อันนี้เป็นตัวที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับผม สิ้นสุดข้างหน้านี่แหละครับผมโอเคนะครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม